สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2025 ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ฟุตบอล AFC U20 ปีเอเชียนคัพนะครับ ของสาย B และ C วันนี้มีเตะ 4 คู่จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้คู่ ได้ทีมที่เข้าสู่รอบ 2 แน่ๆ รอบน็อกเอาท์แน่ๆล่ะ อยู่ 2 ทีมแล้วตอนนี้เป็นของกลุ่ม C นะครับ ก็คืออิหร่านกับอุซเบย์เข้าแน่ๆล่ะเพราะว่ามี 6 แต้มเต็มเลย ส่วนกลุ่ม B โอ้โหยังต้องช่วงชิงกันจ้าละวันอย่างที่แอดมินพูดนั่นแหละ อิรักเนี่ยน่าจะชนะซาอุดิได้ก็เป็นไปตามนั้น แล้วก็จอร์แดนเนี่ยเกิดพลิกชนะเกาหลีเหนือมา ก็มันเลยแหละครับ ทีเนี้ย ก็ กลุ่ม B มันครับกลุ่ม B มันเดี๋ยวว่ากันอีกทีในนัดที่ 3 เดี๋ยวเรามาสรุปผลในวันนี้ก่อนดีกว่าว่าผลเป็นเช่นไรนะครับ คู่แรกนะครับ เกาหลีเหนือนะครับกลุ่ม B แพ้กับจอร์แดนไป1-2นะครับ คู่ที่ 2 เยเมนโดนอิหร่านถล่มไป6-0ไม่ได้เกินคาดนะครับอิหร่านเขาเก่งจริง เก่งทุกชุดเนี่ยอิหร่าน รวมทั้งอิรักด้วยนะครับอิรักเนี่ยเอาชนะซาอุดิอาระเบียไปได้ในกลุ่ม B นะครับ1-0และอุซเบกิสถานเอาชนะอินโดนีเซียทีมจากอาเซียนอีกหนึ่งทีมไป3-1ครับ ก็ส่งผลทำให้ตารางคะแนน กลุ่ม B อิรักนะครับแข่ง2มีอยู่4แต้มนะครับ แซงซาอุดิอาระเบียขึ้นมา อยู่ที่2นะครับซาอุดิอาระเบีย แข่ง2มี3แต้มเท่ากับจอร์แดนเลยนะครับผลต่างประตูได้เสีย ทาง ซาอุจะดีกว่านะครับ แล้วก็ เกาหลีเหนือ มีอยู่แค่แต้มเดียว ก็แอบหวังลึกๆนะครับเกาหลีเหนือ ทีนี้มาดูกลุ่ม C นะครับอิหร่านและอุซเบย์เนี่ยโหไม่ต้องพูดถึงเลยครับ complete ทั้ง2นัดทั้ง2ทีมมี6แต้มเต็มคล้ายๆกับกลุ่ม A นะครับที่เข้ารอบไปแล้วนะออสเตรเลียและจีน กลุ่มนี้ก็เช่นกันนะอิหร่านและอุซเบย์เข้ารอบ8เข้ารอบน็อกเอาท์ไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือล่าสุดนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นคิวของกลุ่ม D ของทีมชาติไทยเรานะครับ ที่เราอยู่กลุ่มนี้แหละ คู่แรกนะครับของกลุ่ม D ซีเรียจะพบกับญี่ปุ่นนะครับเวลาบ่าย 2แล้วก็ทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้เวลา 16.15 นะครับทำให้เต็มที่ครับทีมชาติไทย <coughs> แมตช์แรกที่แพ้ญี่ปุ่นมา 3-0 โค้ชบอกว่า ญี่ปุ่นเล่น300กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่ครับ ญี่ปุ่นเขาเล่น 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเขาเล่นมานานแล้วอะไรประมาณนี้ก็ เราก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ทำได้ดีที่สุด ก็ ให้ได้ประสบการณ์แล้วก็นำมาปรับปรุงต่อไปอะไรประมาณนี้ครับเจอเกาหลีใต้เนี่ย ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับเกาหลีใต้ก็ไม่ได้ต่างจากญี่ปุ่นเลยอันนี้พูดกันตรงๆนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ก็หากว่ามีแต้มได้เนี่ยก็ถือว่าโบนัสเลยนะมีแต้มสักหนึ่งแต้มกับเกาหลีใต้ได้เป็นโบนัสเลยชุดใหญ่เราเคยทำได้นะครับที่โซลนะครับที่เสมอกับเกาหลีใต้ ในฟุตบอลโลกรอบ qualify นะฮะ แต่เราก็ตกรอบไปเนื่องจาก head to head เราแพ้จีน ก็พรุ่งนี้นะครับ 16 นาฬิกาให้กำลังใจน้องๆมัน ให้น้องๆกันนะครับขออภัยพูดหยาบไปน้อยนึง ให้กำลังใจน้องกันนะครับจะพูดคำนี้คำว่ากันนะครับ 16:15 นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดส่วนญี่ปุ่นกับซีเรียนะครับ ก็เดาว่าญี่ปุ่นน่าจะดีกว่า ส่วนไทยกับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ก็เกาหลีใต้ดีกว่าอยู่แล้วแหละ หากว่าทีมไทยได้แต้มถือว่าเป็นโบนัสแล้วก็ไปวัดกับซีเรียนะสุดๆเลยครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ จำเลยนะครับผมอ่ะร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับสถานการณ์ของกลุ่มดีตารางของกลุ่มดีก็ญี่ปุ่นนำเป็นที่1กับเกาหลีใต้เป็นที่2นะครับ ซีเรียและไทยมี0แต้มตามเป็นที่3นะครับและที่4ตามลำดับนะครับ ติดตามรับชมวันพรุ่งนี้นะครับผม รายละเอียดของการประกบคู่ต่างๆนานาก็อยู่ที่สไลด์ที่2นะครับ cover ด้วยนาที1นาทีติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ